ดาวขออนุญาตอธิบายความเข้าใจเพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนว่าบางครั้งนะคะเพื่อนๆก็จะบอกว่าในเมื่อมันเป็นชื่อของแฟนฉันก็ไม่มีสิทธิ์ในเมื่อมันเป็นชื่อของผู้ชายฉันก็ไม่มีสิทธิ์ดาวจะบอกอย่างนี้นะคะว่าตามหลักประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่สองคนนะคะมาช่วยกันชำระราคาทรัพย์สิน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาพูดถึงเรื่องของคำถามที่เพื่อนๆถามมานะคะว่าถ้าตอนที่อยู่กับแฟนผ่อนรถช่วยกันรถนั้นจะเป็นของใครนะคะหรือมีการผ่อนบ้านด้วยกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันทรัพย์สินนั้นจะเป็นของใครนะคะก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะดาวมีเสื้อสวยๆมาแนะนำเพื่อนๆนะคะก็คือเสื้อลาย Modern Law Never Give Up Never Back Down for Justice ซึ่งมีความหมายว่า Modern Law ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยท้อถอยเพื่อความยุติธรรมค่ะความหมายดีขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุน Modern Law Channel ของเราสามารถที่จะทักไปที่เพจ Modern Law หรือคลิกซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้ค่ะทุกการซื้อของเพื่อนๆคือกำลังแรงใจของ Modern Law Channel นะคะอย่าลืมสนับสนุนเรานะคะขอบคุณค่ะเราก็ต้องขอให้เพื่อนๆเช่นเคยเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดถึงเรื่องของว่าถ้าเราเนี่ยนะคะอยู่กับแฟนยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะแล้วเราดันเผอิญว่าไปผ่อนรถด้วยกันไปผ่อนบ้านด้วยกันทรัพย์สินนั้นจะเป็นของใครดาวขออนุญาตอธิบายความเข้าใจเพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนว่าบางครั้งนะคะเพื่อนๆก็จะบอกว่าในเมื่อมันเป็นชื่อของแฟนฉันก็ไม่มีสิทธิ์ในเมื่อมันเป็นชื่อของผู้ชายฉันก็ไม่มีสิทธิ์ดาวจะบอกอย่างนี้นะคะว่าตามหลักประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่สองคนนะคะมาช่วยกันชำระราคาทรัพย์สินนั้นๆร่วมกันตามหลักเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในทรัพย์สินนั้นร่วมกันแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้ขั้นตอนที่ดาวพูดเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของการฟ้องศาลนะคะถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องใช้สิทธิ์ฟ้องศาลอ่ะดาวกลับมาที่เดิมนะคะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันทนายดาวเสาเนี่ยก็มีแฟนอยู่หนึ่งคนค่ะก็เลยแบบว่าให้แฟนของทนายดาวเสาเป็นเจ้าของชื่อรถเลยเพราะว่าทนายดาวเสาเนี่ยนะคะก็เป็นทนายความนะคะสินเชื่อเขาก็ไม่อยากให้กู้เท่าไหร่ก็ไม่ให้กู้ก็เลยให้แฟนเป็นคนกู้ไปพอแฟนเป็นคนกู้ไปแน่นอนว่า ความรักกันนะคะมันก็เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อปรากฏว่าก็เกิดการเลิกกันขึ้นแต่เงินเนี่ยนะคะเป็นเงินค่าผ่อนที่ดาวเป็นคนจ่ายค่ะเราจะทำยังไงได้ล่ะแน่นอนว่าถ้าเป็นทนายความก็คงไม่มีปัญหาค่ะฟ้องค่ะแต่ว่าสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรจะต้องเข้าใจเขาเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างผู้หญิงและผู้ชายถ้าสามารถนำสืบได้ว่าเงินที่ใช้ในการซื้อรถจ่ายค่างวดรถทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นเงินของดาวหรือต่างคนต่างช่วยกันคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วตกลงกันไม่ได้แฟนไม่คืนแบบนี้เราสามารถที่ใช้สิทธิ์ฟ้องเพื่อให้เขาเนี่ยแบ่งกรรมสิทธิ์รวมนี้ให้เราซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการฟ้องศาลศาลท่านก็จะดูว่าอ๋อกอผ่อนมา ห้าหมื่น ดาวพระเสาร์ผ่อนไป แปดหมื่น รวมเป็นแสนสามอาจจะนำรถคันนี้ขายแล้วนำเงินที่ได้จากการขายนั้นมาแบ่งกันตามส่วนเขาเรียกว่าเรื่องของกรรมสิทธิ์รวมนะคะซึ่งตามหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามห้าเจ็ด บอกว่าเมื่อมีข้อสันนิษฐานว่าทั้งสองฝ่ายมีการผ่อนช่วยกันไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านหรือผ่อนรถช่วยกันเนี่ยข้อนี้ตามมาตราเนี้ยหนึ่งสามห้าเจ็ดเนี่ยระบุไว้ว่าสันนิษฐานว่าทั้งสองคนมีส่วนเท่ากันแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้มากกว่าเราก็ต้องนำสืบแล้วค่ะว่าเราจ่ายเยอะกว่านะฉันจ่ายห้าแสนเธอจ่ายแสนเดียวเงินดาวเธอเป็นคนดาวก็จริงแต่เงินผ่อนเป็นฉันซึ่งฉันผ่อนมาแล้วห้าแสนอย่างเงี้ยก็ต้องมาคุยกันในเรื่องนี้พอไปถึงศาลเนี่ยศาลท่านจะพิจารณาเอาตามส่วนนะคะวันนี้เพื่อนๆคงได้คำตอบแล้วว่าเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ในทรัพย์นั้นนะคะไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนผ่อนแต่พอเลิกกันมันเป็นชื่อผู้ชายฉันไม่มีสิทธิ์ได้เลยไม่ใช่นะคะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องกลับมาที่คำถามแล้วคำพูดเดิมของดาวเลยสิทธิ์ของเราเราต้องพิทักษ์มันเองนะคะหาผู้รู้ปรึกษาให้เรียบร้อยทำตามกระบวนการให้ถูกต้องอย่าให้เขาเอาไปเฉยๆนะคะมันเลวร้ายมากเลยนะถ้าผ่อนบ้านมาสักห้าแสนแล้วก็ไม่ได้สักบาทอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะอยากจะได้ความรู้เรื่องอะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์อยากจะชมก็คอมเมนต์อยากจะว่าอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวดาวจะน้อยใจนะคะอยากจะปรึกษาดาวสามารถทักไปที่เพจ Modern Law หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างแต่บอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าจะปรึกษาดาวอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวต้องขอให้เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ